ไอ้โต๊ะข้าวติ
ตกข่าวอย่าง
เอาว่าหันไหมว่าหันไหม โอ้ยอิหยังคือหวานเดียวว่าหันอิหยังคือหวานคือหวานเดียว
น้อง โอ้ยกัน น้องเห็นกันมาจะโดนแล้วเห็นบ่น้องเบลก็ยังว่าเป็นเบลก็ยังบอกว่าเป็นคอนเทนต์อยู่
เออกันเตียนกันเตียน โอ้ลองเพลงจีบกันเนาะมันเตียนดี เตียนดีเอาเพลงจีบกัน
มันเทน ไอ้พี่เจ้า
เป่าคาถาใส่กันวันนี้
มื้อนี้ หนูก็สิมาเว้าความจริง มาบอกความจริง ว่าที่จริงแล้ว หนูบ่ได้มักรุ่นน้อง หนูบ่ได้มักรุ่นเดียวกัน แต่หนูมักรุ่นอ้ายค่ะ หนูมักรุ่นพี่ หนูต้องขอโทษทุกคน หนูต้องขอโทษเพื่อนเพื่อน หลายหลายคนนำนะคะ
ทีนิพาดาขันเงินนั่นแหละค่ะก็ยังเห็นว่านั่งสกอร์นั่งสกุล
ค่ะนิพาดา
แต่ผมเป็นคนดูแล
เฮ้ย ดูแลเงินเหรอดูยังไง คนไหนจะได้บน